เอาล่ะสิครับน่าสนใจเหมือนกันครับแมนยูจดชื่อของรายานเซอร์กี้นะครับเติมแนวรุกเลยนะฮะโอ้โหมาตามกันนะอันนี้เป็นรายงานข่าวจากฟุตบอลทันเฟอร์ครับบอกว่าแมนยูตอนนี้ครับจดรายชื่อของรายานเซอร์กี้แนวรุกของโอลิมปิกลียงเอาเป็นตัวเป้าหมายในปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ต้องบอกว่าเซอร์กี้ในวัย ยี่สิบ ปีคนนี้ครับก้าวขึ้นมาเล่นให้กับทีมชุดใหญ่ของลียงตั้งแต่อายุ สิบหก ปีรั้งตำแหน่งนักเตะอายุน้อยที่สุดที่ทำประตูได้ให้กับทีมอีกด้วยครับตอนนั้นอายุ สิบหก ปีกับอีก หนึ่งร้อยสี่สิบ วันนะเซอร์กี้เนี่ยลงเล่นไปแล้ว หนึ่งร้อยสิบเก้า เกมให้กับทีมชุดใหญ่ของลียงพร้อมทำไป สิบสี่ ประตูแล้วก็ สิบแปด แอสซิสต์และเป็นตัวจริงอย่างสม่ำเสมอในฤดูกาลนี้อีกต่างหากนะครับ ยังไงก็ดีครับรายานเซอร์กี้ทำไปแค่ สอง แอสซิสต์จาก สิบเจ็ด เกมในลีกเอิงฤดูกาลนี้ ซึ่งผลงานของทีมก็เข้าขั้นหายนะเหมือนกันนะครับอยู่อันดับ สิบห้า บนตารางคะแนนลีกเอิงห่างจากโซนตกชั้นเพียงแค่ สอง แต้มเท่านั้น แล้วรายงานข่าวล่าสุดครับบอกว่าแมนยูได้พิจารณาอยากได้ตัวเซอร์กี้มาร่วมทีมและพร้อมยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการนะครับ เชื่อว่าการเข้ามาถือหุ้นของเซอร์จิมแรดคลิฟตอนนี้ครับจะเร่งกระบวนการซื้อนักเตะรายนี้ให้เร็วขึ้นเพราะแรดคลิฟครับถือว่าเป็นแฟนตัวยงของเซอร์กี้เหมือนกันและเคยอยากได้ตัวมาเล่นให้กับนีสก่อนหน้านี้อีกด้วยนะครับอือหือนั่นแหละครับ เหมือนว่าทางเซอร์จิมอยากจะได้สำหรับรายานเซอร์กี้นะครับนักเตะคนนี้ถือว่าฟอร์มถือว่าดีนะครับแต่ในฤดูกาลนี้แค่ยังทำประตูไม่ได้แค่นั้นเอง อายุอานามแค่ยี่สิบปีนะครับ หลายคนก็บอกว่าหน้าไปก่อนอายุหรือเปล่าแต่ก็เห็นหน้าแบบนี้ครับแต่อายุแค่ยี่สิบนะครับฟอร์มก็ถือว่าเข้าขั้นระดับดีเลยนะครับโอ้โหต้องมาดูครับว่าจะเป็นยังไงนะถือว่าจด shortlist ไว้ก่อนสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยทุกคนมีความคิดเห็นยังไงต้องการไหมก็จัดมาฮะจัดมายาวๆ